สวัสดีครับ สวัสดีนานาทุกท่านนะครับ ก็วันนี้พบกับช่อง FUN FISHING CHANNEL นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว รีวิวคันเบสตีเหยื่อปลอมนะครับ รุ่น อ่า รุ่นซากุระนะครับ ก็ เป็นแบรนด์ของทางฝั่ง จัดจำหน่ายและนำเข้าโดยบริษัทอาชิโนไทยแลนด์นะฮะ ถ้าถามผมว่าทำไมผมเอาคันนี้มารีวิวเพราะว่ามันราคาถูกนะครับ เพราะว่าราคาแค่หกร้อยบาทเองนะครับหกร้อยบาท แต่หกร้อยบาทเนี่ยเดี๋ยวได้อะไรบ้างนะครับเนี่ยครับ มาดูกันเลยนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ก็เป็นคันเบสตีเหยื่อปลอมสองท่อนนะครับสองท่อน อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆเลยฮะว่าหกร้อยบาทนะจะได้อะไรบ้างนะครับ ซึ่งผมมองว่าไอ้คันเนี้ย โหโคตรคุ้มเลยครับ อันดับแรกเลยครับที่น้าจะได้นะครับ นี่เลยครับ อ่า ฟูจินะครับ รีซีท รีซีทนะครับ และไกด์นะครับ นี่เลยครับ รีซีทและไกด์นะฮะ ดูครับ อ่าดูชัดๆนะครับ ฟูจิยกชุดนะครับ เอาแค่ว่ารีซีทอย่างเดียวเนี่ย อันเดียวเนี่ย นะไปซื้อแยกนะครับ ก็สองร้อย สามร้อยแล้วครับ สองสามร้อยแล้วครับ แล้วก็ชุดไกด์เนี่ย ชุดไกด์ทั้งหมดเนี่ย ชุดไกด์ทั้งหมดก็เป็นฟูจิหมดเลยนะครับ เนี่ยครับ อ่า เป็นฟูจิหมดเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็ดีไซน์นะครับ ชุดไกด์ก็นะไปซื้อเองนะครับ ก็ประมาณสี่ร้อยเกือบเกือบห้าร้อยแล้วนะครับ ไกด์นะครับ แล้วไกด์มีทั้งหมดสิบตัวนะครับ ไกด์มีทั้งหมดสิบตัวนะครับ สวยมากนะครับ แล้วก็ ขิบนะครับ พันได้ พันได้สีทองนะครับ ดำตัดทองนะฮะ เนี่ยฮะ ดำตัดทองนะครับ ดูกันชัดๆนะฮะ อ่า ชุดด้ายดำตัดทองนะครับ สวยมากครับ อ่า นะครับ อันนี้ปลายไกด์นะฮะ ปลายไกด์เป็นอย่างนี้นะฮะ ปลายไกด์ อ่า นี่ครับ ปลายไกด์นะครับ หกร้อยบาทนะครับ ผมยังงงเลยครับเนี่ย ราคา ไปบิ้วเองยังไม่ได้เลยครับ หกร้อยบาท แล้วก็ ดูทางด้าน อ่า ท้ายคันนะครับ เป็นด้ามพุดเดิ้ลนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ดีไซน์นะฮะ ดีไซน์สวยมากเลยครับ อ่ะ นี่ครับ และตรงนี้ครับ ดูครับ ชนะ ตรงนี้จะเป็น อ่า เป็นคล้ายๆเป็น แหวนเป็นอลูนะครับ แหวนเป็นอลู แล้วก็ เป็นคล้ายๆเป็นพันด้วยตรงนี้ครับ พันด้วยคาร์บอนนะครับ คาร์บอน เป็นพลาสติกคาร์บอนนะครับ เคลือบนะครับ แล้วดูด้ามนะครับ คันที่ผมได้มาตัวนี้นะครับ อ่าเนี่ย คันซากุระนะครับ อ่า แล้วก็เป็น weight นะครับ เดี๋ยวให้ดูครับ weight นะครับ อ่านี่ weight นะครับ weight แปดสิบหกนะครับ ยาว หกจุดหก ฟุต สองท่อนนะครับ ก็ดูแหวนแต่งตรงนี้ครับ อ่า ตรงนี้ครับ ขนาดแหวนแต่งยังสวยเลยครับ <laughs> อ่านี่ครับ ก็มันไม่โฟกัส โอเคนะฮะ ก็ ถือว่าคุ้มค่านะครับ คุ้มค่า ก็เป็นคันสองท่อนที่ผมไปหาหามานะครับ ก็ถือว่า ในราคานี้นะหกร้อยบาทนะครับ เหมือนกับ ได้ชุดไกด์ฟูจิ กับรีซีทฟูจิ ซื้อชุดไกด์ฟูจิรีซีทฟูจิแล้วก็แถมคันนะครับ ถ้าไปถ้าไปสั่งวิวเองนี่ยังไม่รวมค่าแรงไม่รวมอะไรนี่ ยังไม่ได้เลยครับ ราคานี้นะครับ โอ้โห ส่วน blank นี่ blank ก็มีความหนาอยู่นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เนี่ยครับ เนื้อ blank มันมีความหนาอยู่นะครับ เห็นไหมครับ แป๊บนึงนะครับ ให้ดูความหนาของ blank นะฮะ อ่าเนี่ยครับ ความหนาของ blank นะฮะ อ่าเนี่ย blank หนานะครับ ไม่ใช่ไม่หนานะครับ blank หนานะครับ แล้วก็มี มีถุงใส่คันมาด้วยนะครับ นี่ครับถุงใส่คันนะครับ ก็เป็นถุงใส่คันทั่วไปนะครับ เนื้อผ้าทั่วไปนะครับ เป็นผ้าสปัน น่าจะเป็นผ้าสปันบอลนะครับ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะไป test นะครับ ไป test ข้างนอกนะครับ ก็ลองยกพวก ลองยกถังน้ำดู เอ้ยใช่ไม่ใช่ถังน้ำครับ ลองยกขวดน้ำยกขวดน้ำดูนะครับ ก็เป็นขวดน้ำลิตรกว่าๆก็ใส่น้ำเต็มนะครับ ดูซิว่า action มันจะเป็นยังไงนะครับ ผมเชื่อว่ามีนะนะหลายคนใช้นะครับ ซึ่ง ด้ามนะครับพอจับแล้วมันก็เนี่ยครับประมาณนี้ครับ อ่ะ เนี่ยครับ มันก็พอดีข้อศอกนะครับ เวลาเราตกนะครับ มันก็ไม่ไม่มาเกะกะตรงข้อศอกพอดีนะครับ ไม่มาเกะกะตัวนี้เวลาเราเหวี่ยงเนี่ย มันก็อยู่อย่างนี้พอดีนะครับ เห็นไหมครับ อ่า เวลาเราเหวี่ยงนะครับ ปึ๊บ ไม่มาไม่มาติดข้อศอกตรงนี้นะครับ แสดงว่าด้ามเนี่ยมันถูกทำมาเพื่อไม่ให้ยาวเกินนะครับ อ่า โอเคนะครับ สวยมากครับ สวยมากครับ ตรงนี้ก็เป็นแหวนอลูมิเนียมนะครับ นะครับ แหวนอลูมิเนียมแล้วก็พันด้วย อ่าลาย Kevlar นะครับ คุ้มมากๆราคานี้นะครับ ส่วนจะเหนียวหรือไม่เหนียวตรงนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวก็ต้องไปดูกันนะครับ ก็ราคานี้ก็ผมมองว่า คุ้มมากครับ คุ้มมากครับ ก็สำหรับตรงนี้นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวจบไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวไป test ดูไป test ยกดูนะครับว่า action ของคันนี้มันเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ
นี่ครับ เดี๋ยวก็ทดสอบขวดน้ำหนึ่งยกหนึ่งลิตรดูก่อนนะครับหนึ่งลิตรครึ่งนะครับ อ่าครับ เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับตรงนู้นผมผูกไว้แล้วนะครับ อันนี้นะครับทดสอบก็คือว่าใส่น้ำเต็มนะครับ ขวดน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ น้ำหนักก็ประมาณอยู่ที่ประมาณ เกือบเกือบสามกิโลนะครับ
ครับก็ จากการไป test เมื่อกี้นะครับ ก็ลองยกอ่ายกขวดน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับหนึ่งขวดนะครับ ก็ยกขึ้นได้สบายๆมากนะครับ แล้วก็ ยก ขวดน้ำในถังนะครับ ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรเนี่ยสอง สองขวดนะครับ ก็ ให้ดู action คันนะครับ ก็เป็นคันที่ถือได้ว่าค่อนข้างเหนียวนะครับ เหนียวนะครับ แล้วก็ เป็นคันที่น้ำหนักเบานะครับ น้ำหนักเบา ก็เมื่อกี้ผมก็ลองลืมชั่งนะครับ เดี๋ยวผมลองชั่งดูก่อนนะครับ ว่าได้เท่าไหร่นะครับ อ่ะ อยู่ที่น้ำหนักนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ กรัมนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ กรัม ก็ถือว่าไม่หนักมากจนเกินไปนะครับสำหรับคันเบสนะครับ วางไกด์ทั้งหมด ไกด์ฟูจิ ทั้งหมด สิบ ตัวนะครับ ที่วางไกด์นะครับ ก็ถือว่ายกเมื่อกี้นะครับ ยกถังน้ำนะครับ ก็ระดับถ้าติดปลา สามกิโลนี่ก็เอาอยู่นะครับ แต่ว่าจริงๆในน้ำนี่มันก็เกินกว่านี้อยู่แล้วนะครับ ก็ถือสรุปว่าคันนี้นะครับ เป็นคันที่คุ้มค่านะครับ ในราคา หกร้อย บาทนะครับ ก็ถือว่าโอเคมากนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้ามีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับสำหรับช่อง FUN FISHING Channel นะครับ ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ